เดี๋ยวส่งให้นะ <laughs> มือเปื้อนไก่
หมอบอกว่า เหรอ ไม่รู้
อ๋อ
เขาโพสต์มันก็ของ Android ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เขาหมายถึงว่าหมายหมายถึงรูปจากไหนของฟุกไอโฟนนะ
อ้าวเหรอ โน้ตก็ดูได้นะ
อืม พี่โน้ตอย่าบ่นสิ ไม่ได้บ่นเลยเล่าให้ฟัง
โน้ตนี่เปื่อยมาก เป็นที่เน็ตเปล่า
อ๋อ มันไม่มีสิวแล้วครับมันเป็นรอยแล้วอะ อ่ะผมบีบออกไปแล้ว
ช่วงนี้ไปสถานเสริมความงามก็ปิดหมด
<laughs> Take care ไปทำงานก่อนนะโอ้สำหรับใครไปทำงานก็สู้ๆนะครับผม
อ้าวพี่นิวลงรูปอีกแล้วเซ็ตเค้กวันเกิด ตายแล้วเดี๋ยวจะต้องไปดู <coughs> แก้มตุยตุยหมดแล้วพี่ฟุก พี่ฟุกถ้าพี่ฟุกอิ่มเดี๋ยวพี่ฟุกไปล้างมือนะล้างมือก่อนก็ได้ไม่เป็นไรเดินไปแป๊บเดียวล้างมือก่อนแล้วค่อยกินผลไม้
ไม่ไม่เป็นไรครับ
เดินได้ล้างมือ
ครับผม กินอีก
พี่โน้ตจะเผาน้อง
กินอะไร
ปลายปีกเนี่ยพี่จองแต่หนังเนี่ยพี่ไม่กิน อะไร
ปลายปีก
อืมเดี๋ยวพี่เก็บเองเดี๋ยวพี่เก็บทิ้งเอง ล้างมือเถอะ อิ่มไหมเนี่ย
ได้อยู่ครับ
ทูน่าอีกไหม
ไม่เอาละ
ต้มมาม่าได้ ของหวานเพียบขนมเพียบ
ลืมไปว่า ตื่นมาเมื่อกี้กินนมไปแล้วสองกล่อง
ว่าทำไมมันถึงไม่ค่อยอันนี้มาก
ใช่
ใช่กินนมไปแล้วสองกล่อง เดี๋ยวพี่ฟุกไปล้างมือเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาโชว์กินผลไม้ต่อ
พี่อ้อมนั่งโชว์กินผลไม้ต่อ
มันไม่ใช่แล้ว อ๋อ เอางวงมา
เฮ้ยน้อยเหลวไม่ขอโทษขอโทษค่ะ
กินนมไปสองกล่องเห็นไหม นี่หลักฐานกินนมไปแล้วสองกล่อง
วันหนึ่งอะกินนมไม่ต่ำกว่าห้ากล่องแต่ก็พักก็มาหยิบมากินแล้ว
เมื่อคืนเห็นว่าล่ะเออพอตกดึกก็กินนมแบบ
เออ อืม ไม่สูงไปกว่านี้แหละ
นมมันจืดไงมันแบบว่า กินแล้วเหมือนน้ำเปล่าก็เลยแบบว่ากินได้เรื่อยๆ
แค่ตามแค่ตามห้ากล่องยังไม่ถึงนี่เลยใช่ไหม
อันนี้กี่แคลอ่ะ
น้อยน้อย
สี่สิบห้าแคล
โอ้โห
มันจะมีแบบที่ไม่หวานนะอีกอันหนึ่ง
น้อย
ยี่ห้าเออ
ประมาณแบบยี่สิบห้าแคล น้อยมาก
อืมโชว์สาลี่หน่อย
สาลี่
นี่โชว์ให้เห็น
ครับผม
บอกเรียบร้อย
น้องกำลังโต
อืม ต้องกินผลไม้ต่อ นี่ แค่ฝาถังมันเมื่อกี้มันยังปิดไม่ลงโอ้โห
หลอนกำลังดูหนังผีกันอยู่
ดูหนังผีกันตอนเที่ยงมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น จะกลัวอะไรกัน
เมื่อกี้มันจะกินอยู่ในโทรทัศน์อยู่เลยนะ
แถว แถวบ้านไม่มีไก่ทอดนะฮะ
น่าสงสาร
Will there be English subtitle for your YouTube? Uh, yes. Right now there are so many foreign subtitle.
อืมขอบคุณคนที่มาใส่ซับให้ด้วย
Thank you so much for the subtitle on my channel. I don't know who did put that subtitle on, but I really appreciate it. Thank you so much.
เมื่อเช้าพี่มีให้เขาถามคำถามมา ตอนนี้พี่ไปโพสให้คนถามคำถามมาทั้งหมด แล้วเดี๋ยวจะมาเขียน แล้วเดี๋ยวให้พี่ฟุกจับมาสิบคำถามถ่ายคลิป
อ่า
เป็นคอนเทนต์ แล้วเดี๋ยวคนที่โดนจับได้ตอบคำถามเดี๋ยวมีเครื่องสำอางมิส
อือหือ
ให้ด้วย
อืม
สิบรางวัล
เยอะมากเลยใช่มีหลาย ภาษาเลย สำหรับใครที่อยากเรียนรู้ภาษาอื่นๆก็สามารถไปเปิดดูซับได้นะฮะ
ต่างชาติเยอะมากเลย
อือฮึ
Hello Philippines Hi Mexico
ถ้าไปยูนิเวิร์สก็นะ
จะเย็นนะแม่
ต้องได้โหวต
ทำไม่เจอทำไมตัวตรงคำถามเหรอ
อ๋อ
พี่อ้อมเอาซ่อมมา
<clears throat> Hi Hello hello hi hi hi. Uh, what do you want to do next time on the channel? Like Pino said, there is going to be like um ten questions about me. So stay tuned for the next episode.
แล้วไอ้ลูกมัน ตามหา
Hello from America. Is keep buffering? Really? No, I'm not in the habit of biting my fingernail. <laughs> No, of course not. That's not a good habit.
สาลี่อร่อยไหมอ่ะพี่ฟุกมันมีสองฝั่งอ่ะสองลูกฝั่งไหนอร่อยกว่ากัน
งั้นฟุกมากินอันเนี้ยแรกอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
เสียงหนังผีดังมาก พี่ออมคือนั่งประวาตลอดเวลา นั่งหันหลังตลอดเวลา
คือ นั่งตะเกียตรงนั้นอะไม่กล้าดูแต่ตรงเนี้ยดูได้
ใจหนึ่งก็กลัวใจหนึ่งก็อยากดู เหมือนไอ้นั่นอะบากก็กลัวผัวก็อยากมี
<laughs>
ครับ
อ่ะพี่ฟุกน้ำ
ครับ
เนี่ย
ดูเรื่องเดียวกันเลย
น่ากลัวไหมคะ
น่ากลัวไหมครับเพราะไม่ได้ดู
โอ้ยน่ากลัว
อันนี้ช่องอะไรอยู่อะช่องสามสิบสามนะพี่
ห้องสามใช่ห้องสามอ่ะ
หนังผีครับ ที่พวกอะไรอยู่ข้างหลังไม่ไม่กลัวตอนถ้าเป็นตอนเช้าจะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยอย่าเล่นเชียว
Hi from Peru พูดแบบนางงามไง
เออ เคยดูเรื่องนี้แล้วว่ารู้ตอนจบไหมบอกเลยได้ไหม
spoil เลยได้ไหมครับว่าจบยังไง
กลัว
จะได้เปลี่ยนช่อง
ลุ้นมากอ่ะ
พูดถึงพ่อหมีหน่อยเร็ว ฝากติดตามนะครับหกโมงเย็นวันนี้ คลิปพี่โอบนะครับอย่าลืมไปดูกันเยอะๆ
นี่นี่ถุงขยะอ๋อ ได้ได้ซองโบโลน่าด้วย
Stay safe Xin chào. รีวิวพี่โอมตอนเล่นมุกหน่อย เขาก็จะเป็นคนที่เล่นมุกแป๊กๆนะแต่เขาก็มีคนมีมุกเยอะนะต้องต้องแบบว่าพอเขาเล่นมาเราก็ต้องแบบตบมุกไปใช่ไหม เราก็ต้องแบบว่ารู้จังหวะตบมุกให้เขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็จะมีมุกเยอะ หยุดดูคลิปซ้อมแค่ที่รัก อ๋อ You have beautiful eyes thank you มันก็ไม่ได้แป๊กทุกมุกขนาดนั้นหรอกแต่เขาก็จะมีมุกของเขา แต่บางอันเราก็เข้าไม่ถึงกับมุกมุกบางบางอันอะบางอย่างเราก็จะแบบ ต้องใช้ ต้องใช้ เวลาคิดทบประมวลผลนิดนึง
ต้องฮึด
ตอนในเค้กพี่อมเขินไหม ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผม
พี่ฟุ๊กมีขนมไหวไหม
ไม่เอาละครับพี่ออมกินก็เอาเลยนะแต่ผมว่าไม่น่าจะ <laughs> กินได้นิดเดียวอ่ะ
อ่าโอเค
แต่ก็กินได้นะครับทำยังไงก็ต้องกิน
อืมยังรอด
ยาวมาก
อ้อมช่วยหน่อยได้ไหม
อันนี้คือแบบว่าจะเลยหูมาแล้วเนี่ย
ตั้งแต่เมื่อคืนเหรอ วิ่งจริง เรื่องหนึ่งต้องฟรี
ไม่เขินจริงอ่ะ ดูในคลิปก็รู้ว่าไม่ได้เขิน
มันเด็กก็เลยนะ
ของเราช้อนสามนะช้อนเอามา
โอ้จะวิ่งรอบหมู่บ้านเลยเหรอครับผม <laughs> Can you please sing a song for us? What song do you want to hear?
กินได้ยัง
อ่าไม่ฟัง
อืม
ไม่ต้องก็ได้ไม่กิน อืม
ซะหน่อยซะหน่อย
ครับผม
โชว์โชว์
กินของหวานแล้วก็ต้องมีเอ้ยกินของคาวแล้วก็ต้องมีของหวาน <laughs> ซึ่งไม่หมดแน่นอน ทำไมบอกรักพี่ดินตอนที่ยื่น
นี่อ้อมไม่เปิดเสียงหนังผีเหรอ
ไม่ไม่
เพลงให้พี่โอมพี่นิวเป็นคนบอกไงบอกว่าให้บอกรักพี่
กลัว ก่อนไหม
พี่ดีน แล้วก็ส่งบทไปน้องพามไงแล้วก็ บอกรัก พี่ดีน
เดี๋ยวเอาไปไหมคะ
กินด้วยได้ไหมอยากกิน คิดถึงเหมือนกันนะครับพี่มิน
พี่มิ้นเหรอ
พี่มิน เหมือนทุกคนกำลังดูช่องเดียวกันเลยอะทุกคน <laughs> ทุกคนบอกว่าหันไปดูทางทีวีตอนนี้กำลังน่ากลัวเลยครับพี่
ใช่ ใกล้จบแล้วใช่ไหมคะ
น่าจะใกล้แล้วแหละเพราะว่า
เออ
คุณจะมาพม่าอีกครั้งเมื่อไหร่ ถ้ามีโอกาส
มีโอกาสนะฮะ
เดี๋ยวให้โควิดหายก่อน
อือฮึ
สถานการณ์ดีขึ้น
ใช่ เราจะกลับมาพบกันอีกครั้ง เสมอเอ้ยเราจะกลับมาพบกันเสมอ เข้าเพลง
จริงๆเขาบอกว่าการดูหนังผีอย่างเงี้ยมันทำให้เราไม่เครียดนะ
จริงเหรอ
โอ้โหไม่นับนี่
จริง มันจะทำให้ไม่เครียด
ปวดไมเกรนมากเลยตอนนี้
น่ากลัว
โอ้ ไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืนก็น่ากลัว
จริงถ้าขึ้นชื่อว่าหนังผี
ตะกี้พวกบอกว่ากลางวันอย่าไปกลัวพี่อ้อมผู้คนบอก
ใช่ครับ อะไรอ่ะ ทำเป็นรสชาติมันแปลกๆ
อันไหน
อันนี้วานิลา
อันนี้อันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
อันไหน
อ๋อ คิวไม่น่ารอด
ไม่รอดเหรอไหนยกมา
เอากาแฟครับ
กาแฟเดี๋ยวเราไปเอาอ๋อไม่เอาก็ได้
อัน
นี่สอนอะไร
มี
อ๋อไปไปไป
อ๋อเราลงมาเดี๋ยวกันนะ
กาแฟในหมู่บ้านมาส่ง
เอ่อสองแก้วใช่ไหมฮะเจ็ดสิบพี่อ้อม
อ๋อ ปกติอยู่แต่ว่ามันเป็นก้อนแล้วไง
อ๋อใช่ครับ
มันไม่เป็นมันไม่มันเป็นมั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 นเป็นไข่อ่ะเออ กินไอติมไหม
คาเฟ่ อ๋อ ไอติมน่าจะ work สุด
อืม ไอติมยังหน้าตาดีอยู่เหมือนเดิมอะ
มันคือวอฟเฟิลครับ
ไอศครีมวัฟเฟิล
นี่ฮาวตอน ตอนหันคัลเลอร์อะไรอะเจ้าคัลเลอร์
พี่ฟุกอ่านได้ด้วยเหรอ
อ่านได้บางตัว
ผมเคยเรียนจีนมาเนอะ
ใช่ครับ
แป้งเสียไหม
อ่ะ
มันแค่เป็นไข่ไข่
อ๋อ
อืม
อันนี้อันนี้ของออมเหรอ
หยุดกินก่อนหิว ใช่ใช่อันนั้นของอ้อมจ้ะ ใช่ของเราอยู่อันนู้น
อืมไม่จริงอ่ะ
เออแต่มันเป็นก้อนแค่นั้น
อ๋อ สตรอเบอรี่คือเปรี้ยวมาก
ฮะอะไรสตรอเบ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
อรี่ตกใจ
ending แล้วนี่จบแล้วนี่
จบแล้วเหรอครับ
อ้าวจบแล้วเหรอ
สรุปมีใครตายไหมในเรื่อง
เหมือนแม่จะตายวะ
จริงปะเนี่ย
ไม่เห็นแม่แล้วอ่ะ
เด็กน้อยอะครับ
นั่นน่ะดิแม่กับเด็กน้อยหายไปแล้วอ่ะ
เมื่อวานแม่จีนบริจาคเงินโครงการโควิดโอ้ขอบคุณแม่จีนมากๆเลยนะฮะพูดภาษาจีนยังไงดีฮะเซี่ยเซี่ยนะครับ
เออเด็กอยู่
ทุกคนแบบช่วยกันอ่ะโอเค
ใช่ ไม่ว่าจะแบบเป็นคนชาติไหนอะไรอย่างเงี้ย
ในสถานการณ์แบบเนี้ย
ผมก็เคยเรียนจีนมานิดนึงเรียนแบบนิดนึงจริงๆอะเรียนเคยเรียนแบบว่า แบบพวกแบบเป็นเป็น beginning พวกแบบพินอินอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เรียนพวกแบบ basic ตัวแบบพวกอะไรง่ายๆแต่ก็จะแบบมีหลงลืมบ้าง แต่ก็ชอบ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 เรียนภาษาอยู่แล้วก็เลยจะแบบเออสนุก แต่ด้วยแบบ คงพูดว่าโครงสร้างแบบทางไวยากรณ์เรื่องการเรียงประโยคอะไรเงี้ยมันคล้ายๆของ ของไทยมันก็เลยจะแบบดูง่าย หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันไม่ไม่ได้แบบเจาะลึกไปถึงไวยากรณ์ขนาดนั้นแต่รู้สึกว่าเออมันก็อาจจะยากตรงที่แบบจะต้องจำพวก ตัวอะไรเงี้ย เขียนนะยาก แต่เราเรียนไปเพื่อสื่อสารแค่นั้นก็น่าจะโอเคละ
เม็กซิโก พูดภาษาอะไรได้อีกบ้าง
ภาษาเหนือครับ <laughs> อ๋อเดินก่อนไปบริจาคเลือดมาโอ้โห กินไอติมเอาละกัน ถ้าเปรียบพี่โอมเป็นไอศไออะไรอะไอติมจะเป็นรสอะไร อืม
ไม่ต้องใช้ตัวช่วยเลย
<laughs> ไม่ต้องใช้ตัวช่วย เป็นแบบสตรอเบอรี่เชอร์เบตแล้วกันฮะ มันเป็นรสที่ผมชอบ
เออถ้าหันกล้องมาก็จะมองบนกันสองคนนะคะ
พี่โอมพูดภาษาเหนือไม่ไม่น่าจะน่าจะฟังรู้เรื่องแหละแต่พี่โอมเขา พูดไม่ค่อยได้ภาษาเหนือ
ต้องหยิบใส่ให้หน่อย ตรงกลางเลย ทำไมฝาหลุดอ่ะ ยกขึ้นมาใหม่ไม่งั้นเละ ยกขึ้นมาเลย
เราไม่ควรจะจะสติ๊กเกอร์ก่อน
มันยังมันยังดีใช่ไหมฮะ
ลองดิ
เพราะเราไม่ได้ใส่อันนี้ไป
แงะแงะแงะ
มันเป็นมุกนะครับผม เจาะหูข้างเดียวครับเมื่อก่อนนะเคยเจาะเยอะอยู่แต่ว่าตันไปหมดแล้ว มันมันดูแลรักษายากอะเวลาเราเจาะหู แล้วฟุกเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรหายช้าไม่ยอมหายสักทีอะไรเงี้ย ไม่เชื่อ
ไม่ต่อเยอะอะดีเลยเรียบร้อย
อยากดู react พี่โน้ตตอนฟุกบอกเปรียบเทียบพี่โอเป็นรสสตรอเบอรี่เชอร์เบต
แฮชแท็กลูกฉันเป็นคนดี
โอ๊ยไม่ใช่
เนี่ยเขาเขาเขาบอกตรงนี้
อ๋อ ก็อ่าอีโมมองบนนะคะ ฉันคนดีเออเออนี่บอกกับแก ว่าเรียบร้อยน้องนั่งพับเพียบ
น้องพระเพียบ
มาเปลี่ยนได้ไงเนี่ย
ไม่ค่อยเท่าไหร่นะพวกว่า
อืม
เดี๋ยวก็เปรี้ยวอีกสตรอเบอรี่เปรี้ยวมาก
สตรอเบอรี่เปรี้ยวกับ
พี่ฟุกอายุเท่าไหร่คะ
วานิลา
อะไรนะ
สองขวบ
พี่ฟุกแค่สองขวบครับ พี่ฟุกอายุเท่าไหร่
เป็นคนจังหวัดลำพูนครับผม เป็นเด็กเหนือ เหนือจินตนาการไปหน่อย
มีความคาดหมาย
สุขสันต์วันเกิดนะครับวันนี้วันเกิดน้องอะไรเนี่ยมีความสุขมากๆนะครับ อยู่เฉยๆขอแคปหน่อย
อย่าให้ตัวหนังสือบังหน้าหลบนิดนึง ยืดตัว
ตัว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 อะไรอ่ะอ่านไม่ออกแล้ว <laughs> อันนี้แค่ตัวตัว เราก็เหนือเหนือสมุทรปราการ <laughs> เอ๊ะเหนือสมุทรปราการ เรามาตั้งวงตลกด้วยกันไหมฮะ
อะไรนะที่ตัว
ตั้งวงตลก กินมาหนึ่งชั่วโมงแล้วใช่ครับ ทางไลฟ์เนี่ยก็คือกิน <laughs> ก็คือเป็นเวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงแล้วที่กิน
ของข้าวของหวานวนกันไป
ของข้าวของหวานผลไม้ จบแล้ว
ใช่ตะกี้พ่อแม่อยู่ครบนะ
แล้วตกลงจบยังไง
พ่อแม่อยู่ครบนะ
รอดกันไหม
รอดหมดไอ้คนที่มาสมัครงานน่าจะเป็นคนร้าย
อ่ะ
ไอ้คนผมยาวอ่ะ
สรุปไม่มีผีเหรอ เป็นผีใช่ไหมฮะ
ผีเข้าสิงมันแหละ
อ๋อ
อืมถูก
ขอกำลังใจสู้กับโควิดนะสู้ๆนะครับผมดูแลสุขภาพกันด้วย เดี๋ยว สองโมงแล้วจะขอตัวก่อนนะครับผม
จะได้ขอนอนต่อ
ขอ
ได้ละครนอนต่อ
กินเสร็จแล้วขอนอนต่อไม่ใช่ ตื่นแล้วไม่นอนกลางวัน ก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะมาไลฟ์ใหม่นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีคลิปอะไรอัปเดตก็กดติดตาม YouTube ไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เผื่อเวลาพวกอัพคลิปอะไรมันจะได้เด้งไปแจ้งเตือนทุกคนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้มีอะไรอัปเดตไว้จะมาบอกทุกคนนะเจอกันนะครับผมหกโมงเย็นก็อย่าลืมดูคลิปของพี่โอมนะวันนี้แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกัน ครั้งหน้านะครับผมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับออกไปข้างนอกก็อย่าลืมใส่แมสแล้วก็อย่าลืมพกเจลล้างมือไปด้วยนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมกินข้าวแล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะครับผม บ๊ายบาย เดี๋ยว save live ให้ครับ บ๊ายบาย ปิดก่อนอืด สิว